ผียายแป้น ประพันธ์โดย ไตรโศก ท่ามกลางไอหมอกยามเช้าของต้นฤดูหนาว แทนที่แสงตะวันอ่อนๆ ที่แทบไม่สามารถแทรกตัวผ่านม่านหมอก จะมีเสียงไก่ขันเป็นการต้อนรับ กลับเป็นเสียงหวีดร้องก้องไปทั่ว ทั้งอนูความเงียบเหงา เสียงนั้นแว่วมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกอยู่ไม่ห่างจากหลังอื่นๆ กระท่อมหลังนั้นเป็นเรือนของยายแป้น หญิงชราตาพร่าด้วยโรคต้อที่ต้องอาศัยลูกสาววัยเฉียด40 ซึ่งสติไม่ค่อยสมประกอบนัก คอยเลี้ยงดูตามมีตามเกิด การเลี้ยงดูที่ว่าก็เป็นไปด้วยการที่เที่ยวเตร่ไปยังบ้านนั้นบ้านนี้ พร้อมคำพูดน่าสลดหดหู่ว่า ขอข้าวหน่อย หิวข้าวเหลือเกิน ฉันกับแม่น่ะหิวเหลือเกิน ยังไม่ได้กินอะไรเลย ชาวบ้านเองก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันใจไม้ไส้ระกำ ผลัดกันแบ่งปันข้าวปลาอาหาร ให้สองแม่ลูกกินจนอิ่มประทังชีวิต รอดตายไปได้ในแต่ละมื้อ บ่อยครั้งที่เด็กวัดหอบหิ้วทั้งข้าวแกง ขนม เอามาให้ตามคำสั่งของหลวงพ่อเจ้าอาวาส มิเช่นนั้น สภาพชีวิตอันน่าสมเพชของสองแม่ลูกผู้อาภัพ คงหนักหนากว่านี้หลายสิบเท่า นางปราง ลูกสาวที่ว่าของยายแป้น วิ่งโร่โห่ร้องอย่างคนขวัญเสีย ว่าแม่ของตนตายแล้ว ร้องไห้ฟูมฟาย ล้มลุกคลุกคลาน จนเนื้อตัวสกปรก ผ้าถุงหลุดลุ่ย เป็นที่น่าเวทนาของคนพบเห็น ช่วงชีวิตของคนที่ใครๆ ต่างก็เรียกว่า อีเอ๋อ มีเพียงแม่ผู้แก่ชราที่อยู่ข้างๆ วันนี้จู่ๆ แม่ต้องตายจากไป ความเสียใจคงไม่มีใครนึกออก นางปรางวิ่งร้องไห้ หายไปทางหน้าหมู่บ้าน โดยไม่มีใครสนใจ เพราะยังสับสนสงสัยกับสิ่งที่นางสื่อ ยายแป้นตายแล้ว กระทั่งเสียงโครมครามสนั่นแว่วมันนั่นแหละ จึงฉุกใจคิดได้ว่าคงเกิดเหตุร้ายเข้าแล้วเป็นแน่ และไม่ผิดไปจากนั้น ร่างโชกเลือดนอนบิดงอผิดรูป อัดอยู่กับกระจังหน้ารถยนต์นั้นคือนางปราง สติที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว คงแตกกระเจิง ยังผลให้วิ่งเปิดเปิงข้ามถนน และถูกรถชนดับอนาถ ตายตามแม่ไป ทั้งที่อีกศพยังคงนอนท้องป่อง อยู่ในบ้าน ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน ตายห่าแล้วทั้งแม่ทั้งลูกตายกันไปแบบนี้ข้าว่าหมู่บ้านของเราต้องเกิดเรื่องไม่ดีเกิดอาเพศขึ้นแน่ๆเลยแกเอ๋ย มันจะเกิดอาเพศอะไรยายแป้นแกก็ป่วยตายส่วนอีเอ๋อก็ถูกรถชนตายโหงมันจะเป็นอาเพศอาเพิดอะไรเล่าเฮ้ยแต่ศพยายแป้นน่ะแกเน่าตั้งแต่ยังไม่ได้ลงโลงเลยนะแกไม่รู้เลยหรือยังไง เห็นว่าตอนที่เขาไปดูน่ะท้องเงี้ยปองยังกับคนท้องแฝด 3-4 คนพอยกขึ้นจากฟูกลงเสียงดังเพร่ลั่นบ้านเลือดเสียเลือดเน่าทะลักออกจากก้นเหม็นตลบสับเปรอเนี่ยยังอยู่ไม่ไหวเลยนะแก ข้าว่านะยายแป้นนะแกจะต้องตายเพราะอย่างอื่น อ้าวก็แล้วมันจะเป็นอะไรได้ละวะอย่างอื่นของเองนะ ก็ปอบไง อากาศแบบนี้ต้องโดนปอบกินชั่วไม่ต้องสืบ ปอบห่าปอบเหวสรรเสริญไหนละจะมีบ้านเราอยู่เหนือนะโว้ย ปอบน่ะมันอยู่อีสานนู่นจะถอดสังขารมากินคนถึงที่นี่ให้มันเมื่อยตุ้มทำหอกอะไรกันละวะเพ้อเจ้อ จังหวะนั้นยายหนอมและยายเอิบสองสาววัยกระเดื่องข้าวบดละเอียดซึ่งกำลังถกกันเรื่องของการตายของสองแม่ลูกก็มีอันชะงักเพราะหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านบังเอิญเดินผ่านมาพอดีขาเมาทั้งคู่จึงได้แต่ยิ้มแย่ๆขอย่นประนมมือไหว้ตามมารยาท จะนินทาคนตายก็ให้มันมีขอบเขตบ้างนะประเดี๋ยวเขาโกรธเอาฉันไม่รู้ด้วยใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อยายเอิบสำทับยิ้มพรายอีนางหนอมน่ะมันปากมอมเที่ยวว่ายายแป้นถูกปอบกินตายระวังเฮ้อผีใหญ่แป้นจะลุกจากโลงมาลวงตับเองประโยคหลังยายเอิบหันไปเบ้ปากพ่นน้ำหมากใส่เพื่อนขาเมาจนอีกฝ่ายจะแพ่นกระบาลด้วยมีดแงบหมากต้องหลบหลีกกันจ้าละวัน เฮ้ย อายุอานามก็ใช่น้อยๆกันแล้วนะเล่นอะไรกันเป็นเด็กไปได้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสกล่าวอย่างอ่อนใจก่อนเดินเลี่ยงไปทางกลางศาลาซึ่งสัปเหร่อและคนอื่นๆกำลังง่วนกับการจัดงานศพของสองแม่ลูกและโดยที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงประตูเปิด หนึ่งในโลงที่อยู่บนขาตั้งคู่กันเกิดลั่นสนั่นล้มคลืนฝาโลงเปิดพร้อมๆกับที่ร่างของยายแป้นกลิ้งคลุกๆออกมาทุกคนมองตามร่างไร้วิญญาณในผ้าขาวที่กลิ้งดิ่งตรงไปหาสองขาเมายังมุมศาลาด้านหนึ่งพร้อมๆกับน้ำเลือดน้ำเหลืองเปรอะเลอะทางเป็นยาวตามพื้นที่สุดก็หยุดนิ่งในท่านอนหงายดวงตาฝ้าขาวนั้นเบิกกว้างจับจ้องมองทั้งสองราวกับว่าโกรธเคืองมาแต่ชาติปางไหนไม่มีเสียงหวีดร้องใดๆดังเล็ดรอดออกมา สองหญิงชราตาเหลือกคอพับสติดับไปในเสี้ยววินาทีนั่นเอง เรื่องที่ผียายแป้นโลงแตกกลิ้งข้ามศาลาไปหลอกหลอนยายหนอมและยายเอิบถึงที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วตลอด2 คืนแห่งการสวดศพสองหญิงชราหาได้มาร่วมงานไม่นอนจับไข้ตัวสั่นอยู่ใต้โปงผ้าคลางอืออาจนลูกหลานสลดสังเวชปนสะใจน้อยๆเดินเข้าจังๆอย่างนี้แหละดีปากที่พร่ำพร่ำเรื่องไร้แก่นสารจะได้หุบเสียบ้าง2 คืนที่ศพทั้งคู่ตั้งสวดก็ใช่จะผ่านไปได้อย่างสะดวกโยธินผีสองแม่ลูกแสดงอภินิหารหลอกหลอนคนบนศาลาจนแทบไม่มีใครกล้าไปฟังสวดในคืนสุดท้ายเริ่มจากคืนแรกขณะแม่ครัวกำลังโขลกน้ำพริกกันอย่างเมามันหัวสั่นหัวคลอนจู่ๆกลิ่นคาวเลือดก็คลุ้งฟุ้งตลบไปทั่วโรงครัว พร้อมๆกับเสียงเย็นยะเยือกคุ้นหูแว่วมาจากทิศใดทิศหนึ่งไม่รู้แน่ หิวเหลือเกินขอข้าวฉันกับแม่กินหน่อยได้ไหม หิวเหลือเกิน หมาเจ้ากรรมก็ทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่องไม่คิดจะปล่อยปละละเลยเสียบ้างโก่งคอหอนเย็นยะเยือกจับจิตระงมไปทั่วทั้งลานวัด ขณะที่แม่ครัวเรือนสิบขยับตัวเบียดกายกระจุกรวมกันอยู่เป็นก้อนเดียวหนึ่งในแม่ครัวเกิดเหลือบมองลงไปที่ใต้ดินณรอยต่อของแผ่นกระดานใบหน้าเลือดโชกเคลื่อนตัวแนบปะติดกับด้านใต้ดวงตาเหลือกลานกรอกกลิ้งไปมาสั่นระริก เท่านั้นเองความอลเวงก็บังเกิดขณะแม่ครัวแตกคือร้องวีดวายวิ่งไปคนละทิศละทางไม่มีใครเลยจะกล้ากลับมาทำกับข้าวต่อกับข้าวเลี้ยงแขกในคืนนั้นจึงจำเป็นต้องพึ่งน้ำเต้าหู้ของแปะทิวที่เอามาเลี้ยงเพื่อทำบุญตอนพระลงสวดอภิธรรมเองก็เช่นกันเสียงเคาะลงสนั่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตั้งแต่เริ่มตั้งนะโมไปจนจบบท ไม่ต้องถามเอาความว่าพระสี่รูปรู้เรื่องไหมรู้แน่เพราะยกเว้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่หลับตาท่องพระบาลีไม่มีเสียศูนย์ พระรูปอื่นๆยุกยิกอยู่ไม่นิ่งดังคนเสียเส้นกรวดน้ำรับพรได้ก็จำพรวดลงจากศาลาไปท่ามกลางเสียงหมาหอนซึ่งระงมรั่นลากยาวติดติดกันตั้งแต่ตอนครัวแตกมาเงียบสงบลงได้เมื่อหลวงพ่อท่านเอ็ดกับลมกับฟ้า
กลั่นแกล้งเขาแบบนี้ระวังจะไม่มีใครอยู่ช่วยงานเอานะ
คืนที่สองนี่ยิ่งบันเทิง ตะวันคล้อยต่ำลงหลังม่านเมฆยามเย็นเท่านั้น ไอ้ตูบทั้งหลายก็เริ่มบรรเลงเพลงกล่อมหอนลากยาวเป็นสองสาย หมาหอนหนึ่งจากบ้านของยายแป้น และอีกหนึ่งจากถนนหน้าหมู่บ้าน ราวกับว่าสองวิญญาณกำลังเดินทางจากสถานที่ตายไปยังวัดเพื่อฟังพระสวดตามหน้าที่อันพึงกระทำ หลายคนกำลังก้าวเท้าออกจากบ้าน มีอันชักเท้ากลับแทบถอดชุดดำไม่ไปร่วมงานเอาดื้อๆแต่มิอาจทำได้ เพราะเกรงใจหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านอุตส่าห์ออกหน้าเป็นแม่งานทั้งหมด หากไม่ไปร่วมงาน คงถูกตำหนิเอาเป็นแน่ ครั้งนี้ปัญหาเรื่องข้าวเลี้ยงแขกไม่เกิดขึ้น เพราะแม่ครัวย้ายอุปกรณ์ทุกอย่างไปปรุงกันที่บ้านข้างศาลากันตั้งแต่บ่ายคล้อย เรียกว่าอาหารการกินเสร็จสิ้นตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดิน พอมืดครัวก็เงียบกริบไม่มีใครเข้าไปเลย ก่อนที่พระจะลงสวด ซึ่งวันนี้หลวงพ่อเกิดอาพาธไม่ได้มาร่วมด้วย เหตุการณ์ที่เรียกว่าผีเข้าจึงเกิดขึ้น ลูกสาวของยายน้อม ผู้ที่เอ่ยปากว่ายายแป้นถูกปอบกิน เกิดทิ้งตัวลงนอนเกลือกกลิ้งดิ้นกับพื้นศาลา ปากก็ร้องรั่นว่าปวดเหลือเกิน พร้อมกันนั้นก็ใช้เล็บจิกหนังหน้าท้องจนเป็นรอยริ้วเลือดซิบ พระสี่รูปที่กำลังก้าวขึ้นศาลาชะงักเท้า หันหลังกลับสับเท้าจีวรปลิว ตรงไปตามหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นการด่วน ทว่าท่านยังไม่ทันที่ถึงทุกอย่างก็สงบ ผียายแป้นถอยออกจากร่างของผู้รับเคราะห์ไปโดยง่ายดาย แล้วหลังจากนั้น ทุกอย่างก็ผ่านไปได้อย่างสงบ แต่ความไม่สงบกลับเกิดขึ้นที่บ้านของยายน้อม เมื่อเจ้าตัวที่นอนอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในห้องเกิดร้องโหยหวน ช่องท้องที่เคยแห้งแฟบกลับเริ่มบวมเป่งป่องอย่างน่ากลัว หลานตัวน้อยนั่งดูทีวีแชมเปี้ยนอยู่ด้านนอก ได้ยินเสียงยายก็ตกใจวิ่งเข้าไปดู กลับพบผู้เป็นยายดีดตัวขึ้นนั่งจ้องหน้าแสยะยิ้มตาวาว
ปากดีนัก กูจะกินมัน กูจะกินมึง กูจะกินจนตาย
และในเสี้ยววินาทีนั้นใบหน้าของยายหนอมก็เปลี่ยนไปกลับกลายเป็นหน้าที่ละไม้คล้ายคลึงใครบางคน ซึ่งนอนฟังพระสวดอยู่ที่วัด ยายแป้น เด็กน้อยวิ่งร้องไห้จ้าออกมา โดยมีร่างยายหนอมคลานสี่ขายิ้มร่าตามมาติดๆ อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น มือเหี่ยวๆของยายหนอมก็จะคว้าชายเสื้อของหลานได้อยู่แล้ว เดชะบุญว่าพ่อแม่กลับมาจากวัดพอดี ตัวแม่ที่อิดโรยเพราะถูกผีเข้าก็พอแรงยังมาดิ้น ลูกร้องไห้บอกปากคอสั่นว่า ยายถูกยายแป้นสิงยิ่งใจเสียแทบลมจับ ต่างกับผู้เป็นผัวที่โมโหเกรี้ยวกราดในบัดดลทำเมียกูแล้วยังไม่พอสอพลอมาทำลูกกับแม่ยายบังเกิดเกล้า มันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ซะแล้ว กระทืบเท้าโครมครามขึ้นไปยังห้องนอน ก็เห็นยายหนอมนอนตะแคงหันหลังให้ ตัวสั่นระริกอยู่ใต้โปงผ้า ครางฮือฮือ
อีแป้น อีผีสันขวาน มึงมาราวีบ้านกูทำไม
ยายหนอมหยุดสั่นในบัดดล และค่อยๆหมุนคอกลับมาแสยะยิ้มให้ ดวงตาสองข้างเบิกกว้างเป็นฝ้าขาว มุมปากสองข้างฉีกขึ้น จนจรดข้างแก้ม พร้อมเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก
<laughs> อีห่านี่กับอีเอิบมันปากดี กูกินอีแป้นไปแล้ว กูก็จะไปกินมันด้วย กูทักมันสองคนไปแล้ว กูกินมันไปแล้ว กูจะกินไอเด็กนั่นด้วย <laughs>
ครึกวินาทีต่อมาศีรษะของยายหนอมก็บิดหักมาด้านหลัง ตาเหลือกขาดใจตาย พร้อมๆกับเสียงในท้องไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง เสียงโหวกเวกดังมาจากบ้านของยายเอิบ ซึ่งอยู่ติดกัน ยายเอิบตายแล้ว ท้องป่องชักตาตั้ง และของเสียไหลออกมาเต็มที่นอน เหม็นคลุ้งไปทั้งห้องไม่ต่างกัน วันต่อมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีพิธีศพพร้อมกันถึง3 งาน 1 คือ2แม่ลูกที่สวดเป็นคืนสุดท้าย และอีก2คือบ้านของยายน้อมกับยายเอิบ มันไม่ได้เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่ไฟแค้นแน่นระอุสุมอกทั้งสองบ้าน คืนนั้นลูกเขยของทั้งคู่ก็ตรงไปยังบ้านของยายแป้น จุดไฟเผาวอดให้หายแค้น เป็นอันจบเรื่องไป ใต้ซากกองขี้เถ้าและปรักหักพัง พบจอมปลวกใหญ่มีเครื่องไหโบราณแตกร้าวอยู่ชิ้นหนึ่ง สองลูกเขยไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ จากไปพร้อมกับไฟแค้นที่ซาลงตามลำดับ วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า หลังพ้นงานศพของยาย ได้เพียงวันเดียว หลานตัวน้อยของยายน้อมก็เกิดล้มป่วยนอนร้องโอยโอย คลางฮือฮืออยู่ใต้โป่งผ้าพ่อแม่พาไปหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น กระทั่งคืนเดียวกันนั้น จ้อย จะเอาอะไรเหรอลูก ลุกขึ้นมาทำไม แม่ของเด็กน้อยเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นลูกชายที่นอนป่วยนอนซมอยู่ ลุกขึ้นมานั่งก้มหน้า ขาดคำ เด็กน้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา มองตาวาว แสยะยิ้มหัวเราะแห้งในลำคอ ท้องค่อยๆป่องขึ้นทีละน้อย
<laughs> กูบอกแล้ว กูจะกินให้หมด
เสียงกรี๊ดผู้หญิง